โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยตื่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกันโอ้โหวันนี้วันดีเราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับเอ้า
Let's go ไปด้วยพ่อ
ดวงตะวันสาดแสงส่องฟ้าอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าห้าสี่
แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นเวลาดี เตรียมบัตรประชาชนที่มีออกไปทำหน้าที่ตามสิทธิของคนไทย
ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไปต้องไปใช้สิทธิ์
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ผิด คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
แบบแบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อ เลือกพรรคที่ชอบ
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่
ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไปต้องไปใช้สิทธิ์ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ ผิด
คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
แบบแบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ทุกเสียงคือพลัง สรรสร้างประเทศไทย
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าห้าสี่ค่ะเวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาค่ะ
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ